โลกในมุมมองของ Value Investor โดย ดอกเตอร์นิเวศน์ เหมวชิรวรากร Just Say No ตั้งแต่เกิดการระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาเมื่อต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โลกของการลงทุนก็เปลี่ยนไปจากการลงทุนโดยมืออาชีพและนักลงทุนสถาบัน รวมถึงนักลงทุนส่วนบุคคลผู้มุ่งมั่นเป็นผู้เล่นหลัก ก็กลายเป็นนักลงทุนส่วนบุคคลรายย่อยที่เน้นการเก็งกำไรเป็นหลัก การเข้ามาเล่นของพวกเขาทำให้ทรัพย์สินหรือหลักทรัพย์ทางการเงินจำนวนมาก ซึ่งรวมถึงหุ้นและอนุพันธ์ของหุ้น และคริปโตเคอเรนซีเช่นบิตคอยน์มีราคาขึ้นไปอย่างรวดเร็ว และสูงจนกูรูหรือผู้เชี่ยวชาญรุ่นเก่าส่วนใหญ่มองว่าเป็นไปไม่ได้ และคิดว่าในที่สุดมันก็จะต้องตกลงมาอย่างแรง และคนที่เข้าไปเล่นก็จะเสียหายอย่างหนัก ผมเองก็คิดอย่างนั้น และโดยส่วนตัวก็ไม่ได้เข้าไปร่วมมหกรรมการเก็งกำไร ที่น่าจะพูดได้ว่ารุนแรงมากที่สุดครั้งหนึ่งของโลก ถ้าจะพูดว่าผมเองอาจจะตกยุคก็ที่ไม่ตระหนักว่าโลกของการลงทุนกำลังเปลี่ยนไป ธุรกิจต่างๆ และโครงสร้างของการทำธุรกรรมการเงินรุ่นเก่ากำลังล่มสลาย หรือถูก disrupt และทำให้เสียโอกาสที่จะทำกำไรได้อย่างรวดเร็วในช่วง หนึ่งถึงสอง ปีมานี้ ผมก็ยอมรับ เพราะการลงทุนในระยะสั้นนั้น ผลงานการลงทุนย่อมขึ้นอยู่กับภาวะตลาดอยู่ไม่น้อย ในยามที่ตลาดกำลังร้อนแรง และมีการเก็งกำไรที่สูงมากในอย่างในช่วงเร็วๆนี้ คนที่เล่นหุ้นหรือหลักทรัพย์ที่มีการเก็งกำไรสูงก็มักจะทำผลงานได้ดีมาก บางคนปีเดียวสามารถทำกำไรได้เป็นร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือหลายร้อยเปอร์เซ็นต์ก็มี โดยวิธีการที่ทำก็คือการไล่ล่าหาหลักทรัพย์ที่วิ่งขึ้นไปแรงมากๆ ซื้อแล้วขายอย่างรวดเร็ว แล้วก็หาซื้อตัวเล่นใหม่ทั้งหมด ยังอาศัยการกู้เงินผ่านบัญชีมาร์จิ้น และหรือออปชั่นของหลักทรัพย์ ซึ่งสามารถขยายผลตอบแทนเพิ่มขึ้นอีกมาก ซึ่งทั้งหมดนั้นเป็นสิ่งที่นอกเหนือไปจากความรู้ความสามารถและพฤติกรรมการลงทุนของผม ที่เน้นการลงทุนระยะยาว และหลีกเลี่ยงความเสี่ยงที่จะเสียหายหนัก หรือเรียกว่าเป็นการลงทุนแบบเต่า แน่นอนผมเองก็รู้สึกเสียดายอยู่เหมือนกันที่ทำไมไม่ซื้อหุ้นตัวนั้นหรือไม่เข้าไปเล่นสินทรัพย์แบบบิตคอยน์ในช่วงแรกๆ ที่ดูเหมือนว่ามันจะต้องขึ้นเมื่อคำนึงถึงขนาดของนักลงทุนรายย่อยที่แห่กันเข้ามาในตลาดอานิสงส์จากโควิด สิบเก้า มองย้อนหลังไป หนึ่งถึงสอง ปีที่ผ่านมา ผมเองก็รู้สึกเหมือนกันว่าหุ้นหลายตัวหรือสินทรัพย์บางอย่างน่าจะต้องวิ่งขึ้นไปได้แรง แต่ผมก็ไม่ได้ทำอะไรกับมัน บางทีอาจจะเป็นเพราะผมกลัวความเสี่ยงมากเกินไป บางทีอาจจะเป็นเพราะผมกังวลกับภาพใหญ่ของเศรษฐกิจที่ไม่ดีอย่างมาก หรือบางทีอาจจะเป็นเพราะอายุที่มากขึ้นทำให้คิดอะไรช้าลงและไม่อยากเคลื่อนไหวมาก ในสไตล์แบบเต่าที่กำลังเจอพายุ ที่มักจะชอบอยู่นิ่งๆ ไม่ว่าจะเป็นอย่างไร การที่อยู่มานานและได้เห็นการขึ้นอย่างแรงของหุ้นหรือสินทรัพย์บางอย่าง ที่ไม่ได้มีพื้นฐานจริงๆ มารองรับ และสุดท้ายมันก็ตกลงไปที่เดิม ทำให้ผมคิดว่าเราไม่ควรพยายามทำกำไรจากสิ่งที่เป็นอนิจจังเหล่านั้น ถึงวันนี้ผมน่าจะมีหุ้นหรือสินทรัพย์ที่ผมมักจะ say no หรือไม่ค่อยสนใจที่จะเข้าไปลงทุนหรือเกี่ยวข้องจำนวนไม่น้อย ส่วนใหญ่หรือเกือบทั้งหมดจะเป็นหุ้นหรือหลักทรัพย์ที่กำลังวิ่งขึ้นร้อนแรงและให้ผลตอบแทนสุดยอดในระยะเวลาอันสั้น เนื่องจากนักลงทุนหรือนักเล่นเก็งกำไรเข้าไปเล่นกันเป็นจำนวนมาก และทั้งๆที่ผมเองก็คิดว่าราคาคงจะขึ้นไปอีก และอาจจะสามารถทำกำไรทำกำไรได้ง่ายๆ แต่ผมก็ไม่ทำ ผมยังคงยึดติดกับคำพูดของบัฟเฟตต์ที่ว่า ถ้าไม่พร้อมที่จะถือมัน ห้า ปี ห้า นาทีแรก เราก็ไม่ควรจะเข้าไปถือมัน และต่อไปนี้ก็คือสิ่งที่นักลงทุนเล่นหุ้น โดยเฉพาะในช่วงนี้ชอบกันมาก แต่ผมไม่เล่น หรือไม่สนใจที่จะลงทุนหุ้น ไอ พี โอ คือสิ่งที่ผมแทบจะเลิกจอง ไม่ต้องพูดถึงว่าจะเข้าไปซื้อในตลาดหุ้นวันแรกที่เข้าตลาด ผมคิดว่าหุ้น ไอ พี โอ นั้นไม่มีคำว่าถูกวัดจากพื้นฐานของกิจการ ถ้าซื้อแล้วถือยาวโอกาสกำไรก็อาจจะน้อย แน่นอนว่ามีหุ้น ไอ พี โอ บางตัวอาจจะถูกจริง แต่นั่นก็คงเป็นเพราะที่ปรึกษาประเมินผิด หรือสถานการณ์หลังจากเข้าตลาดแล้วเปลี่ยนไป ทำให้บริษัทดีขึ้นมาก แต่นั่นสำหรับผมคือข้อยกเว้น และผมไม่อยากจะเสี่ยง ดังนั้นวิธีหลีกเลี่ยงที่จะซื้อหุ้นแพงอย่างหนึ่งก็คือไม่จองหุ้น ไอ พี โอ เหนือสิ่งอื่นใดก็คือเราก็แทบจะไม่เคยได้รับจัดสรรหุ้น ไอ พี โอ จำนวนมากอยู่แล้ว ดังนั้นถึงจะทำกำไรได้ในวันที่หุ้นเข้าตลาด มันก็ไม่มีนัยยะสำคัญกับผลตอบแทนของพอร์ตโดยรวม หุ้นที่เป็น cyclical เช่นหุ้นเดินเรือหรือหุ้นเหล็กที่กำลังร้อนแรงในช่วงเร็วๆนี้ เป็นหุ้นกลุ่มหนึ่งที่ผม just say no คือไม่สนใจจะเข้าไปซื้อหรือเข้าไปเล่น ว่าที่จริงเมื่อหลายเดือนก่อน ก่อนที่ราคาหุ้นในกลุ่มเดินเรือจะวิ่งขึ้นไปมาก ผมก็ได้ข่าวจากคนที่อยู่ในวงการว่าค่าระวางเรือกำลังขึ้นแรง และราคาหุ้นก็น่าจะขึ้นตามอย่างที่เคยเกิดทุกครั้ง แต่ผมก็ไม่ได้เข้าไปซื้อหุ้น พูดตามตรง ผมเองก็ไม่ได้มีความรู้อะไรเกี่ยวกับการขนส่งสินค้าทางเรือ ดังนั้นผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะขึ้นต่อไปนานมากน้อยแค่ไหน ผมแค่รู้ว่าโอกาสที่มันจะสูงอย่างนั้นตลอดไปมีน้อย และในที่สุดก็จะตกลงมา และราคาหุ้นที่ขึ้นไปนั้น มักจะเกินพื้นฐาน บางทีเกินไปมาก ดังนั้นความเสี่ยงก็จะสูง โดยเฉพาะถ้าเราเข้าซื้อหุ้นในยามที่ราคาขึ้นไปมากแล้ว และนั่นก็คือสิ่งที่ผมเห็นมาเป็นระยะตลอดเวลาหลายสิบปีที่ผ่านมา ซึ่งก็น่าจะมีผลทำให้ผมไม่สนใจเข้าไปร่วมในการเก็งกำไรหุ้นที่เป็นวัฏจักร แม้ว่าบางครั้งผมจะคิดว่าคราวนี้อาจจะทำเงินได้ง่ายๆก็ตาม หุ้นที่ขายสตอรี่คือหุ้นที่วิ่งขึ้นไปแรง เพราะบริษัทมีแผนที่จะลุยธุรกิจหรืออะไรบางอย่างที่กำลังเป็นเทรนด์ เช่น การขายผลิตภัณฑ์กัญชา หรือไปทำโรงไฟฟ้า หรือทำแบตเตอรี่ สิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นของใหม่ที่อาจจะไม่ได้ทำเงินหรือทำให้ขาดทุนก็ได้ โดยเฉพาะถ้าบริษัทไม่ได้มีประสบการณ์หรือความได้เปรียบอะไร เมื่อเทียบกับคนอื่นที่และที่ทำอยู่แล้ว ดังนั้นผมจึงมักจะ just say no to story และจะไม่ให้ค่าราคาที่ผมจะจ่ายนั้น จะต้องคิดเฉพาะสิ่งที่บริษัทมีอยู่เท่านั้น และหุ้นที่มีสตอรี่มักจะมีราคาแพง เนื่องจากมีการเก็งกำไรสูง ดังนั้นผมจึงมักไม่ซื้อหุ้นที่มีสตอรี่ หุ้นไฮเทค แน่นอนรวมถึงหุ้นดิจิทัลที่มีศักยภาพในการเปลี่ยนโลกได้ เป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่ผม just say no ไม่ใช่เพราะผมไม่เชื่อมั่นว่ามันจะเปลี่ยนได้จริง ผมคิดว่ามันกำลังจะเปลี่ยนอยู่แล้ว แม้แต่ตัวเองทุกวันนี้ที่ยังไม่ชำนาญการใช้เทคโนโลยีใหม่เท่าที่ควร แต่ก็ต้องใช้แทบจะตลอดเวลา เหตุเพราะมันมีความจำเป็นต้องใช้เนื่องจากสิ่งเก่าๆกำลังเลิกไป หรือประสิทธิภาพต่ำกว่าของใหม่มาก แต่สิ่งที่ทำให้ผมไม่กล้าจะลงทุนซื้อหุ้นอยู่ที่ราคาของหุ้นที่มักจะสูงมากจนทำให้คนที่เน้น value อย่างผมรับไม่ได้ เหนือสิ่งอื่นใดก็คือการประมาณและประเมินผลประกอบการของกิจการนั้นทำได้ยาก เนื่องจากมันเป็นของใหม่ที่ไม่มีใครรู้ว่ายอดขายจะโตแค่ไหน และกำไรจะเป็นอย่างไร ในเมื่ออนาคตอันใกล้ นอกจากนั้นธุรกิจไฮเทคหรือดิจิตอลเองนั้นก็มักจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว และมีโอกาสที่จะถูก disrupt ด้วยเทคโนโลยีที่ใหม่กว่าได้เสมอ ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ ผมกลัวว่าหุ้นพวกนี้ซื้อไปแล้วเกิดการปรับตัวลงครั้งใหญ่ของหุ้น ผมจะทำอย่างไร เรื่องของเงินคริปโตหรือพวกเหรียญดิจิตอลต่างๆ ที่ร้อนแรงแทบไหม้ในช่วงนี้ เนื่องจากราคาขึ้นไปหลายเท่าหรือหลายสิบเท่าในเวลาปีสองปีนั้น เป็นสิ่งที่ผม say no ไม่ว่าผมไม่รู้ว่า มันคืออะไรหรือทำอะไรหรือมีประโยชน์อย่างไร แต่อยู่ที่ความไม่แน่นอนของมัน ว่าจะสามารถรักษาอรรถประโยชน์ของมันได้มากและยาวนานแค่ไหน เหตุก็เพราะว่าคู่แข่งหรือเหรียญใหม่ๆ สามารถถูกสร้างขึ้นมาได้เสมอ นอกจากนั้นค่าที่ว่าเรื่องของเงินตราเป็นสิ่งที่รัฐบาลทั่วโลกต่างก็ควบคุม เพื่อผลในการสร้างความมั่นคงและการเติบโตทางเศรษฐกิจของประเทศ ดังนั้นเหรียญที่จะมาทำลายหรือ disrupt เงินของรัฐจึงอาจจะถูกกีดกันโดยรัฐบาลต่างๆ ทำให้ไม่สามารถเติบโตได้ ตัวอย่างล่าสุดก็คือข่าวที่ว่าอเมริกาจะเก็บภาษีกำไรจากการซื้อขายคริปโตในอัตราที่สูงมาก ก็ทำได้ และทำให้ราคาบิตคอยน์ตกลงมาระดับ สิบเปอร์เซ็นต์ ในวันเดียว ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความเสี่ยงที่สูงมากสำหรับการลงทุนในเหรียญดิจิทัลเหล่านี้ ผมไม่รู้ว่าการ just say no ในเรื่องต่างๆเกี่ยวกับการลงทุนเช่นที่ผมทำอยู่นี้ จริงๆแล้วให้ผลที่ดีหรือเสียกันแน่ กับผลตอบแทนการลงทุนระยะยาวของผม แต่ที่รู้แน่ๆก็คือมันช่วยให้ผมจำกัดตัวเองให้ทำเฉพาะในสิ่งที่ผม ทำอยู่ใน Circle of Competence หรือความรอบรู้ของผม พูดง่ายๆ สิ่งที่เราไม่รู้เราจะไม่ทำ แน่นอนว่าผมไม่ได้ just say no ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัวอย่างเช่น บางครั้งผมก็ซื้อหุ้นจอง บางครั้งอาจจะซื้อหุ้นวัฏจักรหรือหุ้นไฮเทค แต่ก็เป็นข้อยกเว้น และก็ต้องมีเหตุผลพอ และเหตุผลนั้นจะต้องไม่ใช่เพื่อความโลภ อยากรวยเร็ว เพราะนั่นอาจจะเป็นอันตราย ว่าที่จริงเหตุผลที่คนจำนวนมากแห่กันเข้ามาเล่นหุ้นที่เก็งกำไรสูงมากจากหุ้นหรือเหรียญดิจิตอลต่างๆก็คือความโลภ ซึ่งเป็นสิ่งที่ผมพยายามหลีกเลี่ยงนั่นเอง ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดอกเตอร์นิเวศน์ เหมวชิรวรากร